นี่ไง อยากจะให้ประเทศไทยเป็นสังคมไร้เงินสด แต่คุณไม่ปรับปรุงดูแลระบบให้เสถียรกว่านี้ คนที่เดือดร้อนก็คือประชาชนคนไทยนี่แหละ sansernนักข่าวมือถือ หลังจากระบบ ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ ล่มจึงไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้สำหรับคนที่ใช้แอปธนาคารในการโอนเงินต่างๆทำให้ทุกธนาคารต้องปิดการโอนเงินชั่วคราว อันนี้แหละคือส่งผลกระทบเป็นมุมกว้างทำให้คนเนี่ยเดือดร้อนกันไปหมด จนเกิดเป็นแฮชแท็กธนาคารล่ม ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ เป็นระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้ในการชำระเงิน และการโอนเงินระหว่างธนาคาร เน้นว่ารองรับการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด ตอนนี้หลาย ๆ ธนาคารเริ่มส่ง message ขออภัยในความไม่สะดวกมากันมากมาย ขณะนี้ทุกธนาคารไม่สามารถโอนเงินได้ เน้นว่าลูกค้าที่โอนเงินไปต่างธนาคาร ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมตั้งแต่บ่ายสอง เงินจะยังไม่เข้าปลายทาง ธนาคารปลายทางจะนำเงินเข้าบัญชีให้ ในเวลาหนึ่งทุ่มของวันพรุ่งนี้ก็คือ สอง กรกฎาคม โคตรช้า sansernนักข่าวมือถือ